ใส่น้ำปลาร้าน้ำยานางข้นๆแล้วก็คอยทุบกระชายใส่น้ำเด้อ แหนงหน่อไม้ กินเป็นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มัก ปวดขา กินหน่อไม้อะแห้งสิปวดขาก็เลย อ่อนหัวสวยอยู่ หอมดี ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้อาหารอีสานบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอัน อาหารนี่ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาที่หากิน บางคนก็อันอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็หากินบ่ได้เด้อแกงแหนงหน่อไม้พี่น้องใส่ ชะอมนะครับพี่น้องใส่ชะอมหรือว่าผักขา ขาบ้านเฮาเองพี่น้อง ผักขาหอมๆใส่ผักอีตูใส่น้ำปลาร้าน้ำยานางข้นๆแล้วก็คอยทุบกระชายใส่น้ำเด้อ แซ่บแซ่บเนาะมาเด้ออันแซ่บๆเหมือนกันทั้งไกลทั้งไกลฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งกัมพูชาฝั่งเวียดนามฝั่งยุโรปทั่วทุกสารทิศมากินกับผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง กระติบเขาหน่อยคือเก่า อันตำ กับเจียวปลาแดก ตำบักพริกสดใส่ตำปลาแดก แซ่บ แหนงหน่อไม้ แซ่บ คือว่าชอบมาสดแบบ ใส่ห่อลูกโดด จำบักพริก จำเจ้าบักพริกอันดิบใส่น้ำปลาร้า เมื่อวันกินน้ำบ่เป็นหรอก <laughs> กินเป็นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มัก ปวดขา กินหน่อไม้อะแห้งสิปวดขาก็เลยบ่ให้กินน้ำ ย่านบ่มีคนเฮ็ดงานซอย <laughs> นี่ก็โหระพา โหระพาแอบ พักกัน ขากระไร อ่อนหัวสวยอยู่ หอมดี แซ่บครับแซ่บนะ ทางบ้านหมู่เจ้าอัน ปวงระบอหน่อไม้ อันนี้บ่ได้หามาเองเนี่ย ซื้ออัน มาจากตลาด เพิ่นต้มไว้แล้วถุงละ25 บาท บ่แพงหรอก โอ้ยเนาะ รสกระเลียมตา รถ กระจกสะท้อนมาเข้าตาพอดีแล้ว เพิ่มแสงสว่างให้คลิปข่อย หมวนผักขาใส่พี่น้อง กระชาย เพิ่มความหอม แซ่บไหมเจ้า แหนงหน่อไม้กับซิมีอันแก่แน่อ่อนแน่เนาะ เลือกกินเอา พริกลูกโดด โอ้ จะดีแต่นาน ง่วงง่วง ไปแล้ว พี่น้อง แซ่บครับ เอาเปิดตีบหรอก ซื้อมาถุงหนึ่งแกงเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ได้กินเบิด <laughs> เดี๋ยวนี้เสียงของนางบอมเก่า <laughs> อ้วน เป็นคนที่ หัวถึงหมอน รับปับ มีเสียงคำล่ามน้ำ <laughs> เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียก็สิมาแซ่บๆนัวๆให้หมู่เจ้าเนี่ยละน้ำลายแตกหิวข้าวนำจำนี้ก่อนเด้อ ข้าวเหนียวเบิดแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ตอกอันกระติกแน่นๆ วันนี้ก็กราบขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมคลิปของ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ